ยิงทิ้งสามศพในที่ดินป่าสงวน วางแผนต้มหลอกขายที่ดินผืนใหญ่ราคากว่าครึ่งล้าน วางมัดจำจ่ายไปแล้วกว่าแสน จากนั้นวางแผนขับออกไป เพราะรู้ว่าโอนให้ไม่ได้ เมื่อไม่ยอมออก จึงลั่นปืนฆ่าปิดปากเรียบ ตำรวจล่าแก๊งฆาตกรโหด ปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น ตำรวจไม่สน มีพยานหลักฐานครบ ควบคุมตัวดำเนินคดี บรรยากาศยามค่ำของชาวบ้านป่าบ้านดอย อย่างชาวบ้านที่ตำบลนาสัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ที่เต็มไปด้วยป่าและเขา พอตะวันตกดินลับป่าเขาไปแล้ว บรรยากาศทั่วไปจะเงียบสงบ มืดมิดไปทั่ว จะเห็นมีแต่เพียงแสงไฟจากดวงตะเกียงเรืองๆ เป็นหย่อมๆ ที่แต่ละบ้านจุดขับไล่ความมืด และในยามค่ำคืนของวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่ขนำที่พักของสามชีวิต มีนายบุญมา เขียนสา เป็นหัวหน้าครอบครัว นายสมควร มีกมล และนางสาวสมจิต ลูกสาวนายบุญมา เป็นสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งหมดเป็นคนต่างถิ่น บ้านเดิมอยู่ที่อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ได้มาซื้อที่ดินจำนวน หกสิบ ไร่ของนางละออ ทำไร่กาแฟ การซื้อขายที่ดินของนายบุญมา และนางละออ เป็นการตกลงซื้อขายกันด้วยวาจา เพราะที่ดินแปลงที่นางละออ ได้ขายให้กับนายบุญมานั้น เป็นที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวน จึงไม่มีการออกโฉนดที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ นายบุญมาได้ตกลงซื้อขายที่ดินในราคา ห้าแสน บาท และได้วางมัดจำไว้ก่อนแล้ว ด้วยเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากนั้น นายบุญมาและสมาชิก ได้ว่าจ้างนายเฉลียว พี่ชายของนางละออ นายทรงศักดิ์ ลูกชายของนายเฉลียว นายจารึก นายบรรจง มาช่วยทำการหักล้างถางป่า ในค่ำวันนี้ หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับงานในไร่มาทั้งวันแล้ว ทุกคนได้จัดการอาบน้ำอาบท่า ร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นั่งปรึกษาพูดคุยกัน พอให้อาหารย่อยดีแล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนหลับนอน เพื่อเอาแรงไว้ต่อสู้กับงานถางไร่ต่อไป ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ได้มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ได้มายืนร้องเรียกนายบุญมาอยู่ที่หน้าขนำที่พัก บุญมา ไอ้บุญมา หลับหรือยังวะ นายบุญมาที่กำลังเพิ่งจะเคลิ้มก็ต้องสะดุ้งตื่น และก็จำเสียงของผู้ที่มาร้องตะโกนเรียกได้ดีว่าเป็นใคร จึงได้เรียกให้ชายกลุ่มนั้นเข้ามาในขนำ พี่เฉลียวมีอะไรหรือครับ เข้ามาข้างในก่อนสิ ข้ามีเรื่องจะพูดกับเองสักหน่อย จากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหมดก็ได้พากันเดินเข้าไปในขนำ แล้วยืนกระจายกันเป็นจุดๆเต็มขนำของนายบุญมา และชายที่นายบุญมาเรียกว่าเฉลียวนั้น ซึ่งเป็นหัวหน้า ก็ได้เอ่ยกับนายบุญมา ทันทีที่เข้ามายืนอยู่ที่ข้างห้องนอนของนายบุญมา ไอ้บุญมา เขาว่าเองไปจากที่นี่เสียดีกว่าว่ะ พี่เฉลียวพูดอะไรบ้าๆอย่างนั้น ก็ฉันจ่ายเงินค่าที่ดินไปแล้ว และยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย พี่เฉลียวจะมาไล่ฉันได้ยังไง ฉันไม่ไปหรอก นายบุญมาถึงกับงงทันที ที่อยู่ๆนายเฉลียว พี่ชายของนางละออ เจ้าของที่ดินมาพูดเช่นนี้ และนายบุญมาก็ไม่ยอมไป เอ็งจะไปหรือไม่ไป ถ้าจะให้ผมไปก็ได้แต่ต้องเอาเงินค่ามัดจำมาคืนผมก่อน ผมถึงจะยอมไปถ้าเอ็งไม่ไป เอ็งก็จงเป็นผีเฝ้าอยู่ที่ไร่นี้แหละ เปรี้ยง หลังจากที่นายเฉลียวพูดจบก็ได้มีเสียงปืนดังก้องขึ้นทำลายความเงียบสงบของป่ารอบๆเมื่อสิ้นเสียงปืนนัดแรกเพียงชั่วเดียวเดียว ก็มีเสียงปืนดังขึ้นติดกันอีกสองนัดซ้อน เปรี้ยง เปรี้ยง จากนั้น บรรยากาศโดยทั่วไปก็เงียบสงบเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเวลา สิบสองนาฬิกา ร้อยตำรวจโทจักรฤทธิ์ชินวงศ์รองสารวัตรร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรตำบลนาสักก็ได้รับแจ้งจากนายจารึกอยู่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนาสักว่าตนเองและพวกโดยมีนายเฉลียวนายทรงศักดิ์ลูกชายนายเฉลียว ได้เป็นลูกจ้างถางไร่ของนายบุญมาและพวกโดยในตอนเช้า ก่อนจะมาแจ้งความตนเองก็ได้ไปถางไร่ตามปกติจนได้เวลาพักกลางวันตนเองได้เดินไปในขนำที่พักของนายบุญมาเพื่อจะไปขอยืมสิ่งของบางอย่างแต่เมื่อมาถึงขนำของนายบุญมาก็พบว่านายบุญมากับพวกอีกสองคน ได้ถูกฆ่าตายอยู่ในขนำของนายบุญมาเองเสียแล้วจึงได้นำความเข้ามาแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังรับแจ้งเรื่องดังกล่าวแล้วร้อยตำรวจโทจักรฤทธิ์ผู้หมวดหนุ่มรูปหล่อคนขยันจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นจากนั้นได้ร่วมเดินทางพร้อมกับพันตำรวจตรีพิเชียรเดชาสิทธิอาภาสารวัตร และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง รีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบขนำที่เกิดเหตุ เป็นแบบยกพื้นสูงและได้พบศพของนายสมควรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับห้า หมู่หนึ่ง ตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง ที่ท้ายทอยด้านหลังกระสุนฝังในไปตุงอยู่ที่หว่างคิ้วด้านหน้า นอนตายอยู่บนแคร่ในขนำทางด้านซ้าย ส่วนทางด้านขวา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบศพของนายบุญมาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่ที่สี่ ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะ นอนตายอยู่บนแคร่หน้าประตูห้อง และภายในห้องเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบศพของนางสาวสมจิต ลูกสาวของนายบุญมาอายุ ยี่สิบ ปีถูกยิงที่ศีรษะด้านหลังหนึ่งนัดกระสุนฝังในและพบปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นได้มอบศพให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์นำไปเก็บรักษาไว้เพื่อรอให้ญาติมารับต่อไป จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้ทราบว่าผู้ตายทั้งสามคนเป็นคนจังหวัดลพบุรีมาซื้อที่ของนางละออทำไร่กาแฟอยู่ได้ประมาณเดือนเศษและก่อนที่จะมีผู้มาพบว่าทั้งสามคนได้กลายเป็นศพ ในตอนค่ำของวันที่ห้าเมษายน ส องพันห้าร้อยสามสิบ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดแต่ไม่มีผู้ใดกล้าออกมาดูจนกระทั่งนายจารึกไปพบว่า ทั้งหมดได้กลายเป็นศพไปดังกล่าวโดยไม่ทราบสาเหตุ และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบว่าคนร้ายที่ฆ่านายบุญมาและพวกอย่างโหดเหี้ยมทารุณในครั้งนี้ มีนายเฉลียวอยู่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรพี่ชายของนางละออเจ้าของที่ดินที่นายบุญมาและพวกมาซื้อไว้ได้ร่วมกับพวกโดยมีนายจารึกอยู่บ้านเดียวกันกับนายเฉลียวนายทรงศักดิ์ลูกชายนายเฉลียวและนายบรรจง อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดหมู่ที่เจ็ดใกล้บ้านนายเฉลียวฆ่านายบุญมาและพวกดังกล่าวและยังมีผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านซึ่งเป็นผู้หนุนหลังบงการอยู่ด้วยอีกสองคนโดยทั้งหมดฆ่านายบุญมาและพวกเพื่อหวังเงินค่ามัดจำซื้อที่ดิน ที่นายบุญมาจ่ายมาก่อนแล้วจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและจะยึดที่ดินผืนดังกล่าวคืนโดยกลุ่มของนายเฉลียวได้ตั้งเป็นแก๊งหลอกชาวบ้านถิ่นอื่นให้เข้าไปซื้อที่ดินในเขตป่าสงวนและจะทำการฆ่าผู้ที่มาซื้อที่ดินทิ้ง ยึดเงินค่าซื้อที่ดินและที่ดินคืนโดยจะมีผู้มีอิทธิพลทางด้านการเงินในหมู่บ้าน เป็นผู้ติดต่อหาคนมาซื้อที่ดิน และให้นายเฉลียวกับพวกฆ่า และนำเงินมาแบ่งกันเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบรายละเอียดดังกล่าวแล้ว ต่อมาเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาประมาณเจ็ดนาฬิการ้อยตำรวจโทจักรฤทธิ์จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการจับกุมตัวของนายเฉลียวนายทรงศักดิ์และนายจารึก ได้ที่บ้านของนายเฉลียวและวันต่อมาวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบได้จับตัวของนายบรรจงหรือแดงได้อีกคนหนึ่งที่บ้านของนายบรรจงเองจึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาทำการสอบสวน ที่สถานีตำรวจภูธรตำบลนาสัก จากการสอบสวน ผู้ต้องหาทั้งหมดได้ให้การปฏิเสธ แต่ถึงอย่างไรเจ้าหน้าที่ก็มีหลักฐานที่ยืนยันว่านายเฉลียวและพวกเป็นมือปืนที่ฆ่านายบุญมา นางสาวสมจิตและนายสมควรอย่างแน่นอน จึงได้ควบคุมตัวไว้ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ครับนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สปต.นาสัก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ